สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้พบกันที่นี่เช่นเคยกับพี่ล้านนานะฮะ คนเดิมคนที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Miss Grand นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Thailand หรือ Miss Grand International นะฮะ วันนี้เจอกันเป็น EP ที่ 4 แล้วสำหรับผู้เข้าประกวด Miss Grand International ในปี 2023 นะฮะ ที่ปีนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะฮะจะไปจัดที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะฮะ เราจะได้รู้แล้วนะฮะว่า Miss Grand ครบรอบ 10 ปีนี่คือใครกันนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเราขอมาเมาส์มอยก่อนนะฮะ3ประเทศในวันนี้นะฮะ คนแรกเลยนะฮะ Miss Grand Czech Republic สวยเด้อนะฮะ คนที่2 Miss Grand Paraguay นะฮะ แล้วก็ Miss Grand Puerto Rico นะฮะ โอเค ถ้าหากพร้อมแล้วไปกันเลย เอาเรามาดูคนแรกกันก่อนเลยนะฮะ คนนี้คือสวยนะฮะ คือชอบแล้วแบบว่ามี passion แรงมากสำหรับ Miss Grand Czech Republic นะฮะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่า โอ้ยตาย ได้ตัวแทนแบบเลิศๆมา แต่ก็มีปัญหานิดนึงกับแม่ของนางนะฮะ นั่นก็คือธนาเพื่อนรักของพี่ละนานั่นเองนะฮะ ที่แบบว่า โอ้ยหล่อนจะขิดหรือเปล่านะฮะ จะได้สิทธิ์ต่อไปในปีหน้าหรือเปล่า เพราะว่าดันแกรนไปอยู่ ตอนนั้นไปอยู่รองอันดับ 3 ใช่ไหมอ่ะแต่ปีนี้ก็ขยับขึ้นมาหน่อย รองอันดับ 2 นะฮะช่างมันเถอะนะฮะ แต่ว่าเรามาดูนางงามดีกว่าCzech Republic นะฮะก็จะเป็นสาวนะฮะวัย 23 ปี สูง 182 เซนติเมตร เธอมีชื่อว่ามาริอานาเบโควาซึ่งเดินทางมาประเทศไทยเมื่อเดือนก่อนนี้เองนะฮะ จนพี่นานาแอบสงสัยว่า เอ๊ะ เจไดช่างแต่งหน้าเชียงใหม่เป็นคนส่งหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าอะไรก็คือแซวกัน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนางก็ไม่ได้ส่งไง ไม่ได้ส่งรูปมา confirm ว่าตัวแทนของประเทศ Czech Republic เนี่ยยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่คุณได้ตัวแทนแล้วไม่ว่าจะประกวดหรือจิ้มใช่ไหมเขาก็จะต้องมีการส่งรูปมาเพื่อให้เพจของกองแม่ของ Miss Grand Inter เนี่ยได้ลงแต่ก็ไม่ลงสักที จนมาถึงประเทศไทยที่เขาจะมีการถ่ายรูปใช่ปะก็คือ เจไดเมคอัพเนาะแล้วก็มีมงลงสตูดิโอแล้วก็ GL กาลดีไซน์แล้วใช้เซตนั้นด้วยนะ ส่งให้กับกองแม่ยังไงตกลงเจไดส่งหรือเปล่า <laughs> มาริอาน่านะฮะก็จะเป็นสาวปอโทนะนักศึกษาปอโทปอใจนะฮะด้านจิตวิทยาเด็กเลิศนะฮะนางก็เป็นนางแบบที่เป็นว่า เป็นอาชีพเนาะนางแบบหน้านางสวยนะนางก็แบบว่า ชอบเล่นโยคะในเวลาว่างๆนะแล้วก็มีการเปิดโรงเรียนให้กับเด็กผู้ยากไร้แล้วก็เด็กผู้ที่กำพร้าด้วยนะฮะในประเทศบังคลาเทศนะฮะในบาหลีนะฮะเลิศนะฮะซึ่งอย่างที่หลายๆคนอาจจะเคยทราบมาแล้วว่านางเนี่ยก็เป็น คนที่ เคยอยู่ที่อินโดนีเซียมาปีกว่าๆเลยนะ เลิศนะฮะ แล้วก็นางก็ได้ทำงานนะฮะในการหารายได้สมทบทุนนะฮะให้กับเหยื่อนะฮะผู้ที่ได้รับผลกระทบในสงครามที่ประเทศยูเครนอีกด้วยนะฮะซึ่งอย่างที่หลายๆคนเห็นเนาะว่านางเดินทางมาเมืองไทยเนาะมากับ เขาเรียกว่าไงมาถ่ายรูปสวยๆตามวัดตามวานะฮะของประเทศไทยรวมไปถึงโอ้โหฝึกภาษาไทยมาแบบ เอาใจบอสสุดนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็มาเรียนที่สตูดิโอชาร์ปชาร์ปครูตุ้ยครูป่าด้วยนะ อ่ะเราตัดเรื่องแม่ของนางออกไปแต่เราก็จะดูว่านางจะไปไกลถึงไหนสำหรับมาริอาน่าเบโควา Miss Grand Czech Republic นะฮะต่อไปจ้ามาถึงคนที่2เลยคนนี้ก็ปังนะฮะทุกคนนั่นก็คือ Miss Grand Paraguay นะฮะเธอชื่อว่าอากาธาเลออนนะฮะอายุ21 ปีมา10อะไร21 ปีนะฮะสูง175เซนติเมตรนะฮะเธอก็เป็นนักศึกษานะฮะในด้านของการตลาดนะฮะซึ่งอย่างที่หลายๆคนทราบว่านางก็คือโอเคเลยนะ performance เลิศหน้าสวยหน้าแบบว่าแบบหน้า queen มากนะฮะปารากวัยนะฮะซึ่งปารากวัยก็เคยมงมาคนหนึ่งไงเจ๊คาร่าของเรานอนมงไปเลยนะฮะและสำหรับนะฮะอากาธาคนนี้นะฮะเขาเป็นคนดังเด้อเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ประเทศปารากวัยนะมีฐานแฟนคลับส่วนหนึ่งด้วยนะเธอเราจะมาดูดีกว่านะฮะว่าปารากวัยก็เงียบไปหลายปีละมงปี 2018 19 20 21ก็ นะก็ลุ่มๆดอนๆนะฮะแต่วันนั้นรู้สึกว่าคลาร่าไม่ได้ไปร่วมงานด้วยนะรถขายอาหารของนางหาย นางมัวแจ้งความอยู่นะก็เลยไม่ได้ไปนะฮะเลยไม่ได้เห็นคาร่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าอินฟลูสาวคนนี้นะฮะชาวปารากวัยคนนี้อากาธาเลออนนะฮะจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะฮะที่ Miss Grand International 2023 เรามาดูคนที่ 3 กันดีกว่านะฮะ Miss Grand Puerto Rico นะฮะ ออกซานาริเวียรานะฮะออกซานานี้ก็เป็นสาวชาวรัสเซียนะแต่เธอเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศเปอร์โตริโกนะฮะแล้วก็มีพ่อแม่บุญธรรมอยู่ที่นี่นะฮะสำหรับสาวออกซานาซึ่งเธอเคยเนี่ยประกวด Miss Universe เปอร์โตริโกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนรักนะฮะของวิเวียนนี่ Miss Grand Puerto Rico 2021 นะฮะที่ได้ รอง อันดับ 3 ไปนะฮะในปีก่อนหน้านั้นหลายๆคนก็เชียร์มากแล้วตอนนี้แบบว่า ฉันจะมาทวง ทุกอย่างทวงบัลลังก์ให้กับเพื่อนสาวของฉันวิเวียนนี่ออกซาน่าเป็นสาวรัสเซียนะฮะที่มาเติบโตในเปอร์โตริโกถูกไหมก็คล้ายๆกับนาตาลีเกลโบวานะฮะที่เป็นสาวรัสเซียแล้วไปเติบโตในแคนาดาไงแล้วก็เลยแบบว่าประกวดนางงามตอนนั้นก็ได้ Miss Universe ไปนะฮะสำหรับในปีนี้นะฮะอย่างที่บอกไปว่าออกซาน่าเนี่ย นะเป็นเพื่อนกับวิเวียนนี่ใช่ปะวิเวียนนี่ก็แบบว่าได้รอง Miss Grand International ในปี 2021 ไป ด้วยท่าลากขาด้วยการเดินขาเหยียดตึงเป็นไวรัลทั่วโลกไม่ใช่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะฮะปีนี้ฉันจะมาทวงความแค้นให้เพื่อนฉัน ฉันจะมาแบบว่าทวงทุกอย่างคืนให้กับวิเวียนนี่ ซึ่งออกซาน่าไม่ได้พูดฉันพูดเอง <laughs> นะ ก็เป็นนางงามที่ดูแบบว่าดู strong ดูมีความเป็น queen อะ แฟนๆนางงามเนี่ยก็หลายคนก็แบบยกให้นางว่าโอ้จะ B2B ไหมจะ back ไปที่เปอร์โตริโกไหม ดูเป็นงานนะ ดู queen ดูเลิศนะอ่ะอันนี้เราก็ต้องดูอีกทีว่าเขาจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคสำหรับออกซาน่าริเวียรามิสแกรนด์ปวยโตริโกนะฮะ ยังไงแล้วนะฮะวันนี้ 3 คนเรียบร้อยแล้วกับ EP ที่ 4 เราก็มาติดตามกัน EP หน้ากันละกันนะฮะ กับพี่ล้านนา Miss Grand Pageant Insider ในช่วงของล้านนาพาเม้าท์แนะนำผู้เข้าประกวด Miss Grand International 2023 สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า